คุณผู้ชมครับไปดูกรณีที่ตอนนี้หลายฝ่ายพูดถึงค่อนข้างมากนะครับก็คือกรณีนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็อยากจะให้ขยายเวลาการเปิดให้บริการของสถานบันเทิงนะครับในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งกรุงเทพภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลายคนบอกว่าให้เปิดถึงตีสี่นะฮะ
ค่ะ อืม ก็น่าจะเป็นพื้นที่นำร่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นท่องเที่ยวหลัก
ใช่ อืม ฮะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของโซนนิ่งนะที่ตอนแรกบอกว่าน่าจะเริ่มได้เนี่ยก็คือกลางเดือนหน้าใช่ไหมกลางเดือนธันวาคมลักษณะก็คือคงจะไม่ได้ให้ถึงตีสี่กันทุกที่นะครับอย่างที่คุณอนุทินบอกก็คือจะให้เป็นโซนนิ่งไปถ้าเป็นโซนแหล่งท่องเที่ยวก็ให้เปิดเฉพาะโซนนั้นล่าสุดมีความเห็นเพิ่มเติมมาจากคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับคุณเอกภพเนี่ยอีกหนึ่งฐานะก็เป็นที่ปรึกษาของคุณอนุทินด้วยนะฮะก็บอกว่ากรณีที่ทางกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายขยายเวลาเปิดผับเปิดสถานบริการจนถึงตีสี่ในจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยคุณเอกภพบอกเห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าในจังหวัดท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากจะพักผ่อนอยู่แล้วก็จะไปตามแหล่งบันเทิงดังนั้นการขยายเวลาเปิดเนี่ยจะเป็นการให้บริการนักท่องเที่ยวส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจในพื้นที่ที่สำคัญมองว่าการเปิดผับขยายเวลาไปอีกเนี่ยนะฮะเอ่อเป็นเป็นเรื่องที่สามารถจะตัดช่องว่างการจ่ายส่วยได้ด้วยนะ
ๆค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมเพราะว่าปกติเนี่ย
คือ
เวลาร้านไหนอะเรารู้
อ่าใช
ๆกันอยู่ใช่ไหม อยากจะเปิดเกินเวลา
่
อยากจะปิดดึกหน่อย
คือเปิดกันอยู่แล้วทุกวันนี้
อาปิดตี หนึ่ง น่ะมันไม่พอ ตี สอง น่ะมันไม่พอ
อ่า
ขอขยายหน่อย
ร้านไหนจ่ายก็เปิดได้ไม่มีใครมายุ่งอะไรแบบนี้คุณเอกภพบอกนี่แหละก็ถ้างั้นก็เปิดให้มันถูกกฎหมายไปเลยอ่าลองฟังดู
เออ อืม ค่ะ
การเข้าไปใช้บริการแล้วเนี่ยก็ต้องรณรงค์ในเรื่องของกฎหมายเมาแล้วขับนะครับคือบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังใครที่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็ออกมาขับรถเนี่ยเมื่อถูกจับเนี่ยก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอาจจะเพิ่มโทษในเรื่องของการเมาแล้วขับก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับแต่ส่วนในเรื่องของเอ่อเปิดสถานบริการถึงตีสี่เนี่ยส่วนใหญ่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าสถานบริการส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เปิดถึงประมาณตีสี่ตีห้าอยู่แล้วนะครับมันก็จะได้ไปตัดในช่องว่างของการเรียกรับสินบนเรียกรับส่วยในการเปิดสถานบริการไปด้วยนะครับ
อ่าคือหลายฝ่ายก็เห็นด้วยกันเยอะนะฮะแนวทางนี้แต่ว่าก็ต้องมีเรื่องของกฎระเบียบมาควบคุมดูแลด้วยในขณะเดียวกันขณะเดียวกันคุณเอกภพก็ได้พูดถึงกรณีข่าววันก่อนที่มีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเข้าไปในร้านร้านหนึ่งที่เชียงใหม่ใช่ไหมนะฮะแล้วก็คนที่บุกเข้าไปเนี่ยบุกเข้าไปตรวจจับเนี่ยเป็นตำรวจ
ค่ะ เป็นตำรวจ
อ่าตำรวจช้างเผือกก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการเอาคืนที่วันก่อนในคืนวันฮาโลวีนเนี่ยตำรวจโดนฝ่ายปกครองเนี่ยอ่าไม่ใช่ตำรวจทางร้านอาหารในพื้นที่เนี่ยที่สภ.ช้างเผือกเขาดูแลอยู่เนี่ยโดนฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าไปบุกจับทำให้ตำรวจโดนเด้งหรือไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นการเอาคืนหรือเปล่าประเด็นนี้นะฮะทางด้านของคุณเอกภพบอกว่าจริงๆแล้วถ้าหากเป็นบุคคลธรรมดาเข้าไปกินดื่มในร้านที่เปิดเกินเวลาเนี่ยอันนั้นไม่ถือว่าผิดนะสำหรับคนที่เข้าไปแต่เมื่อเป็นกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ปฏิบัติตามและดำเนินการตามกฎหมายดำเนินการจับกุมสถานบริการที่กระทำผิดเมื่อละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ก็มีความผิดตามกฎหมายนะฮะแต่ว่าเอาล่ะทางฝั่งของฝ่ายปกครองเห็นว่าก็ออกมาชี้แจงแล้วนะ
ค่ะ
ล่าสุดว่าเป็นลักษณะของการเข้าไปหาข่าวใช่ไหมเข้าไปหาข่าวแล้วก็ ไม่ได้มีทั้งชุดที่ไปบุกจับอะไรเลยมีแค่คนเดียวเองลองฟังคุณเอกภพตรงนี้ก่อนฮะ
เราเราต้องยอมรับการตรวจสอบอะครับเพราะว่ากรมการปกครองมหาดไทยไปจับเนี่ยตำรวจท้องที่ก็ยังต้องถูกดำเนินการนะครับเอาผิดทางวินัยหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเช่นกันพอตำรวจไปตรวจจับและเจอเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ต้องโดนตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับผิดก็ต้องว่าไปตามผิดครับมันคือสมัยนี้มันใครปกป้องใครไม่ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะท่านมทหนึ่งเนี่ยนโยบายท่านชัดเจนนะครับว่า ทุกคนไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายคนของใครไม่สำคัญเท่ากฎหมาย
ในมุมคุณเอกภพก็บอกยังไงก็ตามก็ต้องก็ต้องตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันฝ่ายปกครองเขาก็บอกว่ามันเป็นข่าวที่บิดเบือน
อืม ค่ะ
นะที่บอกว่าอุ้ยทั้งชุดที่บุกไปจับกุมวันก่อนมานั่งฉลองกัน
อืม
ฉลองที่บุกไปจับได้มันไม่ใช่
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย